ตอนนี้แบดดิงก็กำลัง แงะไข่ ไข่แก่ไข่อ่อนที่อยู่ในรัง ในไม้ไผ่นะคะเอามาใส่ใน กล่องใหม่
ดูไข่อ่อนให้ดี
นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า สีมันจะแตกต่างกันนะคะสีระหว่าง ไข่แก่กับไข่อ่อนถ้าเกิดว่าไข่แก่นะคะก็จะเป็นสีแบบไข่เลยนะคะอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นไข่แก่ ถ้าไข่อ่อนก็จะเป็น
มาแต่เป็นดอกกว่านั้นจัง
สีออกน้ำน้ำตาลเข้ม ไข่แก่จะเป็นสีออกไข่นะคะ ก็เอามาวางในกล่องใหม่ ฝั่งนี้ก็จะมีน้ำผึ้งนิดนึงนะคะไว้เก็บไว้ให้เป็นอาหารของ ของ ผึ้งชันโรงนะคะอันนี้ก็ มีไข่ เอามาใส่ ก็หมดแล้วนะตอนนี้ก็เอาไข่ออกมาย้ายออกมาหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือ น้ำผึ้งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะที่เห็น เพราะฉะนั้น การวาง เอ่อ นะ การทำรังของ ผึ้งชันโรงนะคะเขาก็จะแบ่ง แบ่งสัดส่วน แบ่งส่วนภายในรังนะคะ ก็คือส่วนที่เป็น ที่วางไข่ แล้วก็ส่วนที่เป็น น้ำผึ้งเขาจะแยกกันนะคะ
อันนั้นน่ะเพิ่งไปหาเทใช้น้ำผึ้งก่อนไป
เพราะฉะนั้น
โอ้ ไปหาเทใช้น้ำผึ้งก่อน
เเราก็เลยเอาความรู้ตรงนี้มาทำ
อิง ว่าใช้เทใช้น้ำผึ้ง
มาทำรังนะ รังก็จะแบ่ง ช่องระหว่าง ส่วนที่ใส่น้ำผึ้งก็จะเป็นตรงนี้นะคะหลังจากนี้ก็เดี๋ยวผึ้งชันโรงเขาก็จะ
ไปหาเทใช้น้ำผึ้งนะ นั่นอันนั้นแค่เต็มเลย
เอ่อ เก็บน้ำผึ้งที่ที่ที่ห้องตรงนี้แล้วก็ห้องนู้นก็จะเป็นสำหรับที่วางไข่
เอาตั้งตั้งมันนั่นก็ได้
ตอนนี้ก็แบดดิง ผู้เชี่ยวชาญของเราก็กำลัง แซะเอาน้ำผึ้งออกมาอยู่นะคะ ผึ้ง ก็บินเต็มเลยนะคะผึ้งชันโรงนี้ ดีอย่างนะคะผึ้งชันโรงนี้ไม่ไม่มีเหล็กในเหมือนกับผึ้งทั่วไปถ้ามีเหล็กในนี้ก็น่าจะอยู่กันไม่ได้แล้ว ต้องใช้ควันลม แต่ว่าผึ้งชันโรงนี้ไม่ไม่มีเหล็กในนะคะก็ไม่ต่อย ก็แค่แบบ เอ่อยุ่งวุ่นวายบนหัวรบกวนนิดๆหน่อยๆ
เดี๋ยวอีกรอบนึงเดี๋ยวให้ครูเข้ามาดู
แล้ว ก็เวลาเก็บน้ำผึ้งนะคะ นี่อันนี้ก็คือก็จะได้น้ำผึ้งประมาณนี้นะคะนี่ก็เป็นน้ำผึ้ง อันนั้นคืออะไรคะ
ลูกอ่อน
ลูกอ่อนอ๋อมีลูกอ่อนนี่ลูกอ่อน
มันนะ
ลูกอ่อนยังบินไม่ค่อยไหวเหรอฮะ
อ่าน่ะ
อ๋อลูกอ่อนยังไม่ค่อยไหวนะ อยู่ในนี้ก่อน <laughs> อืม
อ๋อลูกอ่อนหนักเหมือนกัน
อืม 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 โอเค นี่ก็กำลังจะเก็บน้ำผึ้งนะคะ
อืม
อืม แซะน้ำผึ้งมาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ
ก็จะให้
ก็จะได้
ครูก็
น้ำผึ้งหยดติ๋
เดี๋ยวจะ
นั่นนั่น
งติ๋งมาเลยนะคะ
เดี๋ยวจะให้ครูมาเรียนเพื่อไว้สอนนักเรียน
ติ๋งติ๋งเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรังต่อไป รอรอก่อนอย่าเพิ่งขน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเวลาสอนนักเรียนจะได้สอนถูก
ต้องมาเด้ง ก็โล
เอาครูสอนหนักพึ่งเนี่ย
ครั้งที่สามเดี๋ยวให้ให้ดู
อืม
ของหัว มันหัว
โหน้ำผึ้งย้อย น่ารับประทานมากเลย
เออเดินร้อยเลย
น้ำผึ้งสดๆนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผึ้งชันโรง เป็นแมลงผึ้งแมลงตัวเล็ก นิดเดียวนะคะ
แต่น้ำผึ้งมันมากเยอะนะ ตัวเล็กเนี่ย
ชันโรงนี้เป็นเป็นผึ้งป่า นะเขาไม่มีเหล็กในแล้วก็ หาน้ำหวานได้ต่อหา น้ำหวานจากดอกไม้ได้หลากหลายชนิดมากเลยนะคะ
หมดเลยผมได้นั้นหมดเลย มันนี่นี่
เขาก็จะมีเอ่อ เป็นแมลงที่สำคัญในการผสมเกสรเพราะฉะนั้นถ้าสวนผลไม้หรือว่าการใครที่ปลูกผักแล้วมีแมลงที่เป็นชันโรงเนี่ยมาช่วยผสมเกสรเนี่ย
หมดเลย
ก็สวนนั้นก็จะออกผล เยอะแยะมากมายนะคะคือช่วย ให้ออกผลผลิตนะคะได้มากขึ้นนะเพราะว่าชันโรงนี้เขาเป็นแมลงที่สามารถผสมเกสร นะคะได้ดีทีเดียวค่ะ น้ำผึ้งก็จะเยอะนะคะ
อืม โอ้ว่าไปต้องด่าของเรา
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอา
โยดีโยตลอดเลย
พอเท่านี้นะคะ ให้รู้ว่า เอ่อ เราแกะ รังชันโรงแล้วก็มาใส่ ในในรังใหม่นะคะซึ่ง
โอ้ชัดเลย
มีส่วน ในรังมันก็จะมี ส่วนที่เป็นไข่
เอาใจเยอะความหัวเรา
นะคะไข่แก่ไข่อ่อนนะคะ แล้วก็มี ผึ้งชันโรงที่ยัง เอ่อเป็นผึ้งอ่อนอยู่นะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำผึ้งนะคะ ก็จะมีอยู่สองส่วนตรงนี้นะคะ ในแต่ละรังของชันโรง แล้วก็ย้ายรังมานะคะ
โอ้โห
ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ